สวัสดีพี่น้องชาวปืนเจลนะครับ วันนี้เราอยู่กับ F4 นะครับ รหัสสินค้าคือเบอร์ 56 นะครับ สีดำล้วน วัสดุของเขานะครับจะเป็นไนลอนนะครับ เฟืองด้านในก็เป็นเฟืองไนลอนนะครับ โหมดการยิงนะครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมด semi นะครับ ยิงทีละนัดนะครับ แล้วก็โหมด auto นะครับ สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ โหมด auto จะเป็นโหมดยิงรัวนะครับ เรามาดูของที่ผมแต่งเข้าไปนะครับ ก็คือ scope พับข้างนะครับ สามารถซูมได้จริงนะครับ 1-2 เท่านะครับ ปรับซูมได้ที่ตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็น holo สีเขียวนะครับ เวลาเราพับ scope พับข้างมาอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นนะครับ scope สีเขียวอยู่อย่างนี้เลย มาดูของที่แถมมานะครับ จะมีศูนย์เล็งหน้านะครับ ศูนย์เล็งหลังนะ ท้ายก็สามารถปรับได้นะครับ แถมตัวนี้ก็มี blowback ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมลูกกันเลยดีกว่านะครับ วิธีเติมลูกนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดึงแม็กออกมาเลย ลูกกระสุนที่ใช้ก็จะเป็นกระสุนเจลนะครับ วิธีเติมลูกนะครับ ให้เปิดที่ตรงนี้ แล้วก็กรอกใส่ที่ตรงนี้เลยนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวเราไปลองยิงใส่เป้าเหล็กดูนะครับ เดี๋ยวลองโหมด auto นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ทดสอบยิงมาแล้ว ความแรงตัวนี้จะอยู่ที่ 210 fps บวกๆนะครับ ระยะหวังผลไม่เกิน 20 เมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมอ่านในใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ